<laughs> ครับก็จะเป็นตัวฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวบันไดจะอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวลงฝั่งนี้นะเดี๋ยวพี่ต่ายจะไปฝั่งนู้นครับฝั่งนี้ ลูกค้ามาดูก็จะเป็นตัวเกรด Z นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะดูเป็นเป็นสีอะไร ชอบเป็นสีอะไรครับ
ว่าจะดูเป็นสีขาวมุกอะ
เป็นสีขาวมุกใช่ไหมสีขาวมุกมันจะมีให้ดูมันเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดานะครับ
เกียร์ออโต้จ้ะ
เป็นเกียร์ออโต้เดี๋ยวออโต้ดูตรงนี้ก่อนนะครับแต่ทีนี้ก็คือถ้าจะดูสีขาวมุกอ่ะมันจะมีรถมากำลังแต่งอยู่ด้านหลังแต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดาแต่นี่เราดูภายในก่อนก็ได้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือตัวนี้มันก็จะเป็นเบาะหนังเนาะแล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติครับถ้าสีขาวมุกราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เบาะตัวนี้จะปรับปรับสูงต่ำครับตัวนี้ปรับสูงต่ำตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวปรับเอน ลองนั่งได้ครับลองนั่งได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนเบาะให้ครับมา
จ้ะ
นี่ลองนั่งได้เลยครับ
ไปเขาไปเบิ้งแล้ว
<laughs> เห็นเห็นเขาว่าวิ่งเก่งมาก <laughs> นี่ครับก็จะเป็นตัวออโต้ตัวนี้ อ่าเขาเรียกว่ายังไงนะ ตัวเกียร์เนาะมันก็จะสามารถเล่นได้ทั้งออโต้แล้วก็เป็นโหมดเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับเกียร์ธรรมดาเราก็โยกเอานี่แหละ
โยกเอา
โยกเอาเลยครับแต่ทีนี้ก็คือเราไม่ต้องปล่อยคันเร่งไม่ต้องอะไรครับคือเราก็เหยียบคันเร่งได้ปกติเลย ครับแล้วก็รุ่นนี้ก็จะได้ตัวคอนโซลหน้าบุนุ่มมาให้หน้าจอเจ็ดนิ้วนะครับหน้าจอตัวนี้เวลาเราใช้พวกระบบนำทางครับเราก็สามารถเชื่อมต่อกับหน้าจอได้ ครับ มีครูซให้ ลองนั่งได้ครับ แต่ว่า นั่งต้องมานั่งเพราะว่าฝั่งนู้นอ่ะเขา สไลด์เก้าอี้มาเยอะเกิน <laughs> ลองนั่งได้ครับลองนั่งได้
ตัวนี้เครื่องเท่าไหร่ครับ
จะเป็นเครื่องพันเก้าครับผม ตั้งแต่มานี้ยังไม่มีหยุดเลยโอ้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 กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
ขวบขวบแปดครับ
ขวบแปดโอ้ขวบแปดยังขนาดนี้ <laughs> ถ้าถ้า ถ้าตัวนี้มันจะเป็นมันจะเป็นเครื่องพันเก้าครับเครื่องพันเก้าเนาะร้อยห้าสิบแรงม้าครับตัวนี้จะทำมาแทนเครื่องสองพันห้าเดิม ครับ ภาษีปีหนึ่งตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทประหยัดภาษีด้วย ตัวนี้ภายใน
ค่ะ
เดินไหวไหมครับถ้าจะไปดูสีขาวอยู่ด้านหลัง
อ๋อจ้าได้อยู่
เนาะอย่างนั้นเดี๋ยวเดินเดินไปนิดนึง
ค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวนะครับลูกค้าอยากดูเป็นสีขาวใช่ไหมแต่ทีนี้ เราจะมีสีขาวเกียร์ธรรมดาที่เพิ่งไปเอามาจากนางรองเมื่อกี้อ่า เป็นสีขาวพาลูกค้าไปดูสีตัวจริง คันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาลูกค้ามาดูสีตัวนี้มันจะเป็นสีขาวมุกโดโรไมท์ที่ลูกค้าอยากได้นะครับ แต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดา พวกสวิตช์ตัวนี้เขาก็ แกะรอที่จะ ติดฟิล์มนะครับนี่ พื้นที่ประดับยนต์นะครับแต่งรถก็จะแต่งตรงนี้ นู่นลูกค้า ลูกค้าจะอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวทางด้านนี้นะครับ ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ ยกมือยกมือเรียกลูกค้า <laughs> ที่ว่าลูกค้าดูข้างหน้านะครับมันก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้เนาะคือให้ลูกค้าดูภายในแล้วอันนี้ก็มาดูสีตัวจริงเฉยๆเห็นบอกว่าเป็นคุณพี่อุดมโทรมาแจ้งคุณพ่อนะครับคุณพี่อุดมเนี่ยเป็นคุณคุณพ่อของน้องโทรมาแจ้งไว้ละ ว่าเดี๋ยวลูกจะเข้ามาดูรถ ที่จอดฝั่งโน้นก็ มีไม่เยอะนะครับรถยังไม่ทันได้ลงเลยต้นเดือน สีขาวมุกเป็นแบบนี้
อันนี้รุ่นแซ่บเลยเหรอคะ
ตัวนี้เป็นตัว Z เหมือนกันครับแต่ว่าจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดา
อ๋ออ๋อ
คือทุกอย่างอ่ะจะเหมือนกันหมดเลยแตกต่างกันแค่ตัวกระปุกเกียร์เท่านั้น
อันนี้สีขาวมุก
ตัวนี้เป็นขาวมุกครับ
งามหนูก็เบิ่งไว้สีนี่ล่ะ
ครับผม เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
อันนี้คือเพิ่มมันบวกราคาสียอดอยู่แล้ว
ใช่ครับคือเขาจะเป็นราคาตั้งจากโรงงานเลยถ้าถ้าเป็นสีอื่นเนาะ เก้าแสน อย่างอย่างคันที่เราไปดูเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เก้าแสนสี่หมื่นสองพัน พอเป็นขาวมุกก็ เก้าสี่เก้า เขาจะเป็นราคาตั้งมาจากโรงงานเลย
จะมีกี่สี
ตัวนี้สีขาวมุกครับ
แม่นี่ขาวมุกงาม
นี่แหละเห็นเห็นว่าชอบขาวมุกก็เลยพามาดูตัวจริงก่อน <laughs> ครับรูปได้ครับคันนี้ทำความสะอาดมาแล้ว <laughs> มือไม่เปื้อนแน่นอน
ขาวขาว ขาวธรรมดาหรือขาวหมด
ตัวนี้จะเป็นขาวมุกครับเพราะว่าตัวนี้สังเกตดูว่ามันจะมีเม็ดบอลบอลข้างในเม็ดมุกข้างในถ้าขาวไซบีเรียนขาวธรรมดาจะเป็นตัวนู้นครับจะจอดอยู่ฝั่งนู้น รู้ไหมลุงต่ายทำอะไรเนี่ย
ยิ้มนะเด้อยิ้มนะแล้วเฮ็ดจั่งใด
แอบถ่ายรูปรู้ไหมเนี่ย
เออน่าเขิน
อื มเห็นนะเข้าโชว์รูมวิ่งหาสาวกันเลยเนี่ย
ยิ้มนี่ล่ะจ้างาม
โอเค ได้อย่างนั้นก็เดี๋ยวเงื่อนไขเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไต่เขียนเงื่อนไขให้ดูก่อนดีกว่า
ดีค่ะ
สวัสดีครับวัน
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายตั้งแต่ก่อน
เออ
ครับเดี๋ยวออกด้านนี้ก็ได้ครับเนี่ย
หัวนั่นแหละ
ไปเที่ยวไหนต่อครับหรือว่ากลับบ้านเลย
ว่าสิแวะไปโรบินสันอีกจะค้าก่อนจ้ะ
โอเคถ้าโรบินสันนะเรา อ่าออกข้างๆนี้ ไม่ต้องยูเทิร์นก็ได้ครับ ข้างๆกำแพงเนี่ย มันจะมีถนน
อ๋อ
มันก็จะเลาะหลังหมู่บ้านไปออกเส้นโรบินสันเลย
อ๋อ
ครับ โอเคครับ รถดีๆเดินทางปลอดภัยครับ ครับ ขอบคุณนะครับ คันนี้นะครับก็ออกกับพี่ต่ายเหมือนกันนะ เขาเรียกว่าตัวหัวกระสุนนะครับ อ่า ที่เห็นรุ่นเนี่ย ที่เห็นมันจะเป็นตัว Super Daylight นะ เรามายืนรอส่งลูกค้ากัน <laughs> สงสัย สงสัยมัวตอนนั้นตัวเล็กอยู่ไง วิ่งไปวิ่งมาไม่หยุดเลย ไปแล้วลูกค้าเต็มตัวสตาร์ทเครื่องแล้วทุกคน ลูกค้าคงจะออกมาแล้วแหละ เดี๋ยวไปรอส่งลูกค้ากัน ขอบคุณนะครับ